ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom นะครับ ซึ่ง วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่นะครับ ซึ่ง คนที่คิดจะมาเล่นเกมนี้นะ ซึ่งผมจะบอกก่อนว่า ID นี้ผมไม่ได้เติมนะครับ เป็น ID ที่ผมรีเอานะ ผมรี ประมาณ 5-6 รหัส แล้วก็ สุ่มมา ก็ประมาณนี้นะ สุ่ม ประมาณ100 กว่าครั้งนะ ก็ ส่วนใหญ่ที่ผมได้มาตอนแรกๆก็คือ ว่าผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่ว่า ได้ เอสเปรสโซ่มา ใช่ ได้เอสเปรสโซ่มา แล้วก็ได้ตัวอะไรมาไม่รู้ตอนแรกๆอ่ะ ผมก็จำไม่ได้ละ แต่ ใช่เอมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่ผมสุ่มได้เนี่ยมาทีหลังนะ ก็คือเนี่ย ก็มีประมาณเนี้ยทุกคน ผมไม่เคยเติมสักบาทเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่เห็นไหม แพ็คแล้วผมไม่ได้เติมเลย ขออภัยนะพอดีผม ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็อัดเลย แล้วก็ Kingdom Pass ก็ไม่ได้เติมนะ อันนี้ก็ไม่ได้เติม แพ็กเกจรายเดือนก็ไม่ได้เติม อะไร อยู่เหมือนเดิม ประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็เวล31นะ ซึ่งอย่างที่เห็นว่า Cookie ของผมนี่ก็คือแบบนี่มันก็คือ ของไม่พออัพอะก็คือ <laughs> ผมเล่น เล่น4วัน ผมเล่น4วันที่จริงเล่น3วันผมเวล30แล้วแต่ว่า ผมอัดคลิปวันที่4ก็ ให้ทุกคน คนที่จะมาเล่นใหม่นะก็ ผมจะแนะนำว่า ถ้าจะเอาก็คือ เนี่ย พวกตัวพวกเนี้ย เป็นพวก tier พวกเนี้ย tier ที่เป็น top เนี่ยที่เขา แต่มันจะแบบมันจะเล่นง่ายมาก ก็คือตัวที่ต้องหาก็มี เอสเปรสโซ่ก็คือตัวนี้นะ มันจะมีตู้เรียดอยู่ แล้วก็ใช้เอ็มไอตัวเนี้ยโกงมาก โกงมาก แล้วก็มี โล่ที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในเกมแล้ว แล้วก็มี Dark Choco แล้วก็ตัวฮิวอันนี้ก็เป็น Cookie สมุนไพรนะ หลักๆก็ประมาณนี้แล้วก็คนที่แบบได้ตัวอื่นมาก็จะเล่นก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้ามีตัวพวกนี้มันจะทำให้เล่นง่ายมากขึ้น แล้วก็ใช่สมบัติด้วย นี่ อันนี้ผมก็สุ่มได้มาแล้วนี่สมบัติเนี้ย จะทำให้แบบ แบบดีมาก เพิ่มพลังโจมตี 30% นะ อันนี้ก็เป็นอันนี้ของผมเรื่อง2มันเพิ่มมา 12% เนี่ยก็คือสุ่มหาไอเนี่ยไอสมบัติเนี่ย มันจะทำให้ เราแบบได้ผ่านด่านได้ง่ายง่ายขึ้นอีก ก็เนี่ยทุกคนสุ่ม หรือไม่ก็ใครที่แบบ เก็บเศษเราก็ได้เนี่ยมันจะมีเศษให้แลกนะทุกคน เนี่ยเศษ ก็สามารถเอามาแลกได้ แล้วก็ นั่นแหละ ถ้ามาแรกๆก็ ผมแนะนำให้ ถ้าแบบอยากเวลเร็วๆนะเนี่ยทำภารกิจไอ้พวกเนี้ยอย่างเดียวเลยผมก็นั่งทำภารกิจนั่งสร้างนั่งคราฟของทั้งวันนะแบบอยู่เอง <laughs> ส่งไอ้พวกเนี้ย ส่ง quest ไอ้พวกเนี้ยนะส่ง ซึ่งตอนนี้ผมก็แบบ มันเริ่มลำบากแล้วนะเนี่ยก็คือแบบผมมาถึงด่าน7ละ ซึ่งมันแบบ พลังมันก็แบบต่างกันเท่าตัว ดูพลังของผมดิพลัง 30,000 แต่ว่าด่านมัน 40,000 ก็คือผมแบบ ไอ ตัวพลังมันอาจจะน้อยแต่ว่า บางทีตัวกับสมบัติดีมันก็แบบ ผ่านได้ง่ายแต่ว่าผมกดออโต้ไง ผมไม่ได้กดมือ นี่แล้วก็ สร้างไอ้บ้านพวกนี้ไว้ด้วย อัพไปเยอะๆเลยเพราะว่า เราจะใช้เอามาอัพตัวละครเยอะมาก ซึ่ง ช่วงนี้มันแจกเพชรนะทุกคนเนี่ย เขาแจกทุกวันนะ อันนี้ผมก็ ไอ้นี่โค้ดมาเลยนะอันนี้ก็แบบ เขาแจกเพชรที่ชดเชยที่เขาปิดไอ้เซิร์ฟไปนะ ซึ่งผมก็ได้เพชรมาประมาณนี้ เนี่ย ก็ ทำ quest หาตัว ให้ปั้นถ้าแนะนำให้ผมให้หาก็คือตัวนี้ที่ผมพูดแล้วนะแล้วก็ปั้นตัวพวกนี้เลยก็คือมันจะเล่นได้ยาวๆเลยทุกคน เห็นไหมที่ผมเปิดด่านให้ดูเมื่อกี้พลังผม30,000แต่ว่าด่าน40,000ก็คือ มันก็นี่ได้แล้วก็สมบัติด้วยนะ สมบัติก็ดี สมบัติที่ผมแนะนำก็เป็นไอ้นี่แหละ เพิ่มพลังโจมตี ผมที่ไม่มีก็ ใช้อย่างอื่นก็ได้นะอันนี้ก็เพิ่มพลังป้องกันก็ดีแล้วก็นี่แล้วก็คูลดาวที่ผมเนี่ย เอาไปลง PV ลง PVP ก็ได้ โอเค วันนี้ผมจะมาสุ่ม ไอ้เพชรตัวที่เหลือ เนี่ยสมบัติเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ทุกคนดูนะ มันจะกดตอน ด่านอะไรนี่แหละไม่ได้แล้ว ด่าน มันเล่นกันมาถึงด่านไหนนะด่าน3หรือด่าน4นี่แหละ ไม่แน่ใจนะ มันต้องเล่นผ่านด่านนะทุกคนผมจะสุ่มสมบัติได้ เดี๋ยวผมดูให้นั่นเลย ใช่แล้วพวก ไอ้ พวกนี้ตามด่าน ก็หาของมาทำด้วยนะสำหรับคนที่แบบ คิดว่าอะไรเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวก คบเพลิงพวกอะไรเนี่ยไอ้พวกด่านเนี่ย เวลาเรา ไอ้นี้มันแล้วมันเราจะได้สมบัตินะเราจะได้ของสมบัติ กดข้ามไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกที่มันมีขึ้นสัญลักษณ์อะไร อันนี้ด่าน2 ด่านหนึ่ง จำไม่ได้แล้วอ่ะ มันต้องเล่นไปถึงด่านไหนสักด่านนี่ <laughs> แล้วมันจะแบบมีให้เราสุ่มสมบัติทุกคนเราก็สุ่มหาเลย ถ้าดวงดีก็ เนี่ย ตู้เอโซ ก็มากดหา โอเคผมสุ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยว อีกแล้ว เกลือนะ เนี่ยจะไปหาอะไร อย่างนี้คือเกลือนะ อย่างนี้คือเกลือนะทุกคน โอเคผมอยากได้ เอสเปรสโซ่ซ้ำ โอเคมี 6,000 เพชร จัดไป อย่างละตู้แล้วกัน ถ้ามีตาเยิ้มๆก็คือได้นะทุกคนแล้วมันต้องมี Cookie 3ตัว อันนี้2ตัว อันนี้ก็ต้องลุ้นอีกทีหนึ่ง ถ้าตาแดงนี้ก็คือไม่ได้นะ กดข้ามไปเลย โอเคผมจะกดตู้ธรรมดาแล้วกัน อ๋ออันนี้ก็ เนี่ยถ้าตาเยิ้มๆเนี้ยก็คือได้ epic นะทุกคน มันต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็โอเคได้1ตัวนะ ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้อะไร ตอนนี้ขอตัว ทีมหลักๆที่ใช้ซ้ำๆแล้วกัน ดื่มน้ำองุ่น โอ้แวมไพร์ อันนี้แมงไม่เคยมี ถามว่าได้มาก็ได้มาก็ไม่เป็นไรนะ โอเคได้ตัวใหม่มาได้ตัวใหม่มาเลย แต่อยากได้ตัวซ้ำมากกว่า ได้แวมไพร์มา ก็โอเคก็โอเค อยากได้ตัวซ้ำมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่า epic มายังดีกว่าไม่มานะทุกคน แล้วก็ ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมไปทำภารกิจด้วยนะภารกิจ มันจะมีภารกิจของไอ้เจ้าเนี่ย ไอ้รถคัสตาร์ดรุ่น3เนี่ย เหลืออีกประมาณ10 กว่าวันเนี่ยให้ทุกคนไปทำได้นะ ส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับไอ้นี่ตัวเนี่ยแหละตัวคัสตาร์ดรุ่น3เนี่ยมันจะแจกของเยอะมาก อันนี้ก็เป็นรางวัลเพื่อนๆนะทุกคน อันนี้ก็ login ทุกวัน แจกทุกวัน นะ อันนี้ก็ลง PVP ชนะ40 ครั้ง อันนี้ก็ คืออะไร เคลียร์อ๋อเคลียร์ประกาศ จับก็คือถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนเล่นไปเรื่อยๆมันเนี่ยมันจะ ปลดล็อกตอนด่านอะไรไม่รู้อะ ประกาศจับ ซึ่งมันก็ไอประกาศจับอันนี้ก็ไว้แบบ หาผงให้อัพ skill ซึ่งมันใช้เยอะมาก แบบ ของผมตอนนี้คือแบบไม่พอ คือแบบอัพตัวละครไม่พอ อัพ skill ไม่พอ ท็อปปิ้งก็ไม่พอ ท็อปปิ้งคืออะไร ก็คือเหมือนคล้ายๆ rune นะทุกคน เนี่ยเอาไว้ใส่ตัวละครเอาไว้บวก status แล้ว ตีบวกก็ใช้เงินด้วยตีบวกใช้เงินใช้ชิ้นส่วนเยอะมาก คือแบบ แล้วก็นี่ อันนี้ก็รถไฟก็ปลดล็อกรถปราสาทเวล4นะเวล4หรือเปล่าเวล4เลยใช่ไม่ใช่เวล4อันนี้ปราสาทผมเวล ปราสาทผมเวล6เนี่ยอย่าลืมอัพปราสาทด้วยนะเพราะว่า เราจะสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มได้ อันนี้ผมก็เพิ่งอัพ มาเมื่อกี้เลย มันก็เลย เพิ่งขึ้นว่ายังไม่ได้สร้าง ก็คือแบบ อ่านคลิปสดๆเลย แต่ละอย่างก็ใช้ เยอะมาก สร้างบ้านเลยนะครับ เต็มหมดแล้ว <laughs> ที่เต็มหมดแล้ว อันนี้เมืองผมมันก็จะแบบอันนี้หน่อยนะว่าแบบผมเล่นแบบ ไอ้นี่ไงไม่ได้จัดเลยก็คือแบบเล่นสร้างเล่นสร้างอย่างเดียว ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคนที่ ไอ้นี่ สำหรับผู้เล่นใหม่ ก็สำหรับคนที่แบบ ขี้เกียจรีหา ID ก็ มันก็เล่นได้ถามว่า Epic มันก็อันนี้ได้ไหมมันก็ได้นะแต่ว่า ก็ ถ้ามีตัวพวกนี้มันจะนี่ก่อนไง ถ้ามีตัวพวกนี้มันจะแบบง่ายกว่า ถ้ามีตัวพวกนี้ก็คือแบบ มันจะ ผ่านด่านได้ง่าย ลง PVP ก็ได้ ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นแล้วแต่ดวงด้วยนะ <laughs> เหมือนผมเมื่อกี้ผมเปิดได้ ผมเปิด2โล Epic มา อันนี้คือไม่เคยมีแหละ Epic ตัวใหม่มาตัวแวมไพร์ โอเคก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคก็คงไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ โอเค ก็ ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ